ฉันดูการแต่งตัวแกแล้ว คงไม่ได้มาซื้อทองหรอก น่าจะมาขายมากกว่า สารรูปแบบนี้เป็นได้แค่สองอย่าง หนึ่งยากจน สองยาจก
ผมว่าจิตใจของพี่จุ๋มกำลังจะเน่าเปื่อยแล้ว ถ้ายังไม่หยุดลุ่มหลงในกิเลสตัณหา
ออกไป ออกไปจากร้านนี้เดี๋ยวนี้ ห้ามมาขายทองให้ลูกชายฉันเด็ดขาด
Lovely Family TV
หูย ทองเต็มตู้เลยบีม
ขนลุกเลยค่ะคุณแม่ ไม่นึกว่าร้านพี่เดียวจะมีทองเยอะขนาดนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อหรือมาขายคะ
เป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เธอคงไม่รู้จักพวกฉันสินะ
ลูกชายฉันเป็นเจ้าของร้านทองเยาวราชลิ้มยิ่งเฮง
ห้างทองเยาวราช ลิมยิ่งเฮง ก็ที่นี่นะสิคะ
เออ ฉันนี่แหละ น้องสาวของพี่เดียว
ส่วนฉันเป็นแม่ของตาเดียว
สวัสดีค่ะ
อย่า
ไม่ทราบว่าจะขึ้นไปหาบอสเลยไหมคะ บอสอยู่ในห้องทำงานข้างบนค่ะ
ยัง เธอเห็นพวกฉันแต่งตัวเป็นไง
ก็ธรรมดาค่ะ
ถูก แล้วทำไมมันถึงธรรมดา
เออไม่ทราบค่ะ
ที่มันธรรมดา เพราะมันไม่มีทองใส่ มันจะมีได้ยังไง ในเมื่อทองมันไปอยู่ในตู้หมด
หมายความว่ายังไงคะ หนูไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าให้เธอไปเอาทองมาให้พวกฉันใส่ พวกฉันจะได้ดูดี เวลาขึ้นไปหาพี่เดียว
เร็วสิ ฉันอยากใส่ทอง
หนูทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ บอสไม่ได้สั่ง หนูให้ไม่ได้ค่ะ
เธอไม่รู้เหรอ ว่าฉันคือ จุ๋มจิตรชื่นฤทัย
หรืออยากเห็นฉันร้าย แต่ถ้าฉันร้าย เธอก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
ไม่ได้นะคะ
หลีกไป สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่
อันนี้ก็สวยบีมนี่เอาอันนี้เลยอุ้ยแหวนก็สวยสร้อยคอนี่ก็สวย
เพิ่มค่ะท่าน ทองรูปพรรณ200 ชิ้น ทองแท่งคละกันมาให้ได้สัก50แท่ง ค่ะท่าน ขอบคุณค่ะที่ท่านเมตตา สวัสดีค่ะ ซื้อทองเพิ่มไม่กลัวราคาตกแน่นะคุณเดียว
จะกลัวทำไม ในเมื่อผมมีภรรยาที่เก่ง และสวยขนาดนี้
ฟ้าเหรอ เข้ามาได้ สวัสดีค่ะคุณแม่
คุณแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูก
สวัสดีค่ะพี่เดียว
คุณแม่มาได้ไงครับเนี่ย
ก็แกไม่ไปหาแม่เลย แม่คิดถึงก็เลยต้องบุกมาหาแกนะสิ
นี่มันทองที่ร้านนี่
ใช่ จะทำไม บีม
ค่ะคุณแม่
เอามันออกมาสิ
ค่ะ มานี่
ทำอะไรอ่ะ
ออกมา
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย
เก้าอี้ตัวนั้นมันต้องเป็นลูกชายฉันนั่งไม่ใช่เธอ
มันคงจะเกาะผัวกินจนเคยตัว เลยคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำครอบครัว
หยุดนะบีม หยุดก้าวร้าวกับออมเดี๋ยวนี้นะ
แกนั่นแหละหยุด น้อย หลงเมียจะลืมแม่กับน้อง
คุณแม่ครับ ผมลงทุนเปิดร้านชำให้คุณแม่ ให้เงินเดือนคุณแม่กับน้องคนละ20,000ไม่พอเหรอครับ
ไม่พอพี่เดี่ยวมีร้านทองหนูกับแม่มีร้านชำมันเทียบกันได้ไหม
จะบอกอะไรให้นะ ร้านทองมันไม่ใช่ของพี่ มันเป็นของออมกับคุณพ่อเขาที่หุ้นกันเปิด พี่เป็นแค่พนักงาน
เออ อ้าวเหรอแล้วใครจะไปรู้ล่ะ ขอโทษแล้วกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วนี่คุณแม่มาหาผมมีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่าครับ
เมย์ แม่อยากเปิดร้านทอง
คุณแม่ แล้วร้านชำล่ะครับ
พี่เดี่ยวก็ทุบทิ้งไปสิแล้วก็สร้างใหม่ให้เป็นร้านทอง
แล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนให้ล่ะ
พี่เดี่ยวก็บอกเมียพี่เดี่ยวสิ พ่อเขารวยไม่ใช่หรอ
คุณพ่อฉันไม่ได้รวยหรอกค่ะ แต่ที่เปิดร้านทองได้เพราะได้เครดิตจากท่านเจ้าของเหมือง
งั้นเธอก็โทรไปคุยกับท่านเจ้าของเมืองขอเครดิตให้ฉันหน่อย ฉันจะเปิดร้านทองเร็วๆนี้
คุณแม่ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลานะครับ
ได้ งั้นแม่จะให้เวลา บีม
ค่ะคุณแม่
ช่วงระหว่างนี้เราไปเลือกทองมาใส่เพิ่มดีกว่าลูก
อุ๊ยดีค่ะคุณแม่เดี๋ยวขึ้นมานะพี่เดียว
ตอนนี้ทองมันขึ้นค่ะ อยู่ที่บาทละ 32,000 บาท
ก็ธรรมดาแหละลูก มันเป็นกลไกของตลาด
ค่ะ
เออ แล้วลูกค้าเยอะไหม
ก็พอมีมาเรื่อยๆค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก
บีมเดี๋ยว
อะไรคะคุณแม่
แม่ว่าแม่เจอคนหน้าคุ้นๆนะ ตาเสริฐ
พี่จุ๋ม
แกมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ พอดีผมมา
หยุด ฉันดูการแต่งตัวแกแล้ว คงไม่ได้มาซื้อทองหรอก ฉันว่าน่าจะมาขายมากกว่า ใช่ไหมะตาเสริฐ
เออพอดีคุณลุงเขา
หุบปาก เป็นแค่พนักงาน อย่าริอาจเปล่งวาจาเสมอกับเจ้านาย
เออ ขอโทษค่ะ
ถูกของพี่จุ๋มครับ ผมเอาทองมาขายจริงๆ
นั่นไง บีม ดูไว้นะลูก แต่งตัวแบบนี้ สารรูปแบบนี้ เป็นได้แค่สองอย่าง หนึ่งยากจน สองยาจก
พี่จุ๋มครับ การแต่งตัวมันชี้วัดอะไรได้เหรอครับ พี่จุ๋มกับผมเราก็แต่งตัวไม่ต่างกัน
ต่าง ใครว่าไม่ต่าง แกเบิ่งตาดูดีๆสิ
พี่จุ๋มครับ สิ่งที่พี่จุ๋มกำลังลุ่มหลงอยู่ มันเป็นแค่วัตถุที่ห่อหุ้มกายหยาบ รอวันที่จะเน่าเปื่อย ตอนนี้ผมว่าจิตใจของพี่จุ๋มกำลังจะเน่าเปื่อยแล้ว ถ้ายังไม่หยุดลุ่มหลงในกิเลสตัณหา กายหยาบของพี่จุ๋มก็จะเน่าเปื่อยตามไป
คุณแม่
แกกล้าว่าฉันเหรอ ออกไป ออกไปจากร้านนี้เดี๋ยวนี้ ห้ามมาขายทองให้ลูกชายฉันเด็ดขาด
คุณเดี่ยวเป็นลูกชายของพี่จุ๋มเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ บีม
ค่ะคุณแม่ ไม่ได้นะคะ โอ๊ยไป
ออกไป ถ้าแกกลับมาที่นี่อีกนะโดนน้ำล้างส้วมฉันแน่
ไปบีมค่ะคุณแม่
ฮะ
จริงเหรอ
จริงค่ะบอส
โอ้ย นี่คุณแม่ทำอะไรลงไปเนี่ย
นี่ แกขึ้นมาฟ้องเหรออยากโดนหลังแหวนใช่ไหม
เออคือ
หยุดนะบีม ก่อเรื่องแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
พี่เดียว
เอาล่ะเอาล่ะ สรุปคุยกับท่านเจ้าของเหมืองหรือยัง
คุยแล้วค่ะ
ท่านว่ายังไงบ้าง
ท่านโอเคค่ะ เหลือขั้นตอนการเซ็นสัญญาเครดิตอย่างเดียว
แล้วรออะไรล่ะ ทำไมไม่เซ็นสัญญาเลย
เซ็นไม่ได้ค่ะ
อ้าว เมื่อกี้ยังบอกว่าท่านโอเคอยู่เลย ทำไมแกเซ็นสัญญาไม่ได้
จะเซ็นได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อพวกคุณ จับท่านโยนออกไปจากร้านทอง
บีม
ค่ะคุณแม่ ไม่ได้นะคะ
โอ้ยไป เอาไป ถ้าแกกลับมาที่นี่อีกนะโดนน้ำล้างส้วมฉันแน่
ไปบีมค่ะคุณแม่
คุณแม่ ตาเสริฐนั่นนะเป็นเจ้าของเหมืองทอง
ใช่ครับคุณแม่ ฟ้า
ค่ะบอส
เตรียมกระเช้าและเทียนแพฉันกับคุณออมจะไปขอขมาท่าน
ได้ค่ะบอส
ส่วนคุณแม่กับเธอ กลับไปที่ร้านชำเพราะถ้าไม่กลับ ผมจะไปทุบทิ้งแล้วหากินกันเองแล้วกัน เดี๋ยว เอาทองทั้งหมดไปคืนที่ร้านข้างล่างด้วยนะ ไม่งั้นโดนตัดรายเดือนแน่
ได้
พี่เดียวสวัสดีค่ะพี่เดียวสวัสดีค่ะ
แม่ไหวแล้วนะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย